ฮัลโหลครับคืออยากสอบถามนะครับฟอร์ดนะครับ Ford fiesta นะครับ
ครับ Fiesta ครับ
คือรูปมันโชว์หน้าจอครับเป็นรูปเอียงรูปลาดเอียงรูปอะไรพวกเนี้ยครับ
รูป รูปลาดเอียงรูปโอเคครับ
สามสี่ตัวเลย
ครับครับผมครับ ครับขึ้นแล้วมีอาการอะไรครับเกียร์กระตุกกระชากไหมครับ
มันก็มีการกระตุกบางครั้ง
อาการกระตุกนะครับ
เวลาเบาๆอ่ะออกเหมือนก็ค่อยๆออกตัวหรืออะไรเงี้ยสักพักหนึ่งครับ
กระตุกเบาๆครับ รถวิ่งกี่แสนโลแล้วครับ Fiesta
ประมาณ 80,000นะครับ
80,000 กิโลรถปี 2013 ป่ะครับ
ใช่ครับ
รถใช้งานน้อยนะครับถือว่าไม่เยอะนะรถ7ปี 80,000 โลนี่ถือว่าน้อยนะครับน้ำมันเกียร์เปลี่ยนตามระยะไหมครับ
ครับ ครับผม ก็เปลี่ยนตามระยะครับ
เปลี่ยนตามระยะ
แต่ว่ามันไม่ค่อยถึงทีก็เปลี่ยนก่อน
ตัวนี้มันจะเป็นเกียร์ ชนิดพิเศษนะครับเป็น dual clutch นะครับเป็นเกียร์ dual clutch ตัว
ครับ
Ford เนี่ยนะครับเป็นเกียร์พิเศษนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันเกียร์เราต้องดูแลใกล้ชิดสักนิดนึงนะครับ คราวนี้ถ้าไฟลักษณะนี้โชว์เนี่ยเบื้องต้นคุณผู้ฟังไปซ่อมอะไรมาแล้วบ้างครับ
ครับ ไม่ได้ซ่อมอะครับพอด
ยังไม่ซ่อมีนะ
ตอนแรกมันไม่เป็นนะครับไม่รู้ไม่แน่ใจว่าหนูมันจะกัดหรืออะไรป่ะไม่รู้นะ
ครับ ครับคือตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีไฟโชว์เนี่ยนะครับ ควรนำรถเข้ารับบริการที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการนะครับที่เขามีสแกนเนอร์ นะครับหรือเครื่องวิเคราะห์ข้อมูลรถยนต์ผ่านคอมพิวเตอร์บางท่านก็เรียก OBD2 บางท่านเรียกสแกนเนอร์บางท่านเรียก Consult Scan นะครับบางท่านเรียกเป็นคอมพิวเตอร์วิเคราะห์รถว่าง่ายๆเถอะนะครับให้ช่างอู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการนะครับให้เขาเอาคอมพิวเตอร์เข้าไปตรวจสอบ
ครับ ครับผม
นะครับฟังก์ชันในการทำงานของระบบเครื่องยนต์และระบบเกียร์อัตโนมัติ
ครับ ครับ
ให้เปิด Data ดูเลยนะครับ
แต่ใช้ไปแล้วเป็นอะไรไหมครับพูดถึงเนี่ยเรายังไม่ได้เข้าเนี่ย
คือถ้าเกิดว่ามีไฟโชว์เนี่ยแสดงว่าเขาเตือนสถานะว่าพบข้อบกพร่องนะครับในระบบ นะครับในระบบไม่ว่าจะเป็นตัว traction control ไม่ว่าจะเป็นตัวการขึ้นลงนะครับทางลาดชันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวการลื่นการสไลด์นะครับเดี๋ยวถ้าใช้ไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะมีพวกไฟ
ลาดเอียงอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นรูปขึ้นเขาขึ้นอะไรเงี้ย ใช่
ABS โชว์มาด้วยเนี่ยเขาจะเป็นเพื่อนกันครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเคสนี้ไฟโชว์นะครับแนะนำนะครับให้เข้าศูนย์บริการหรืออู่ที่เขามีคอมพิวเตอร์สแกนเนอร์นะครับอ่านค่าการทำงานของระบบเครื่องยนต์ผ่านคอมพิวเตอร์ดูก่อนครับเขาจะฟ้อง fault code มานะครับ แล้วท่านก็แก้ตาม fault code อย่าลืมให้ช่างเขาวิเคราะห์ก่อนว่าอะไรเสียแจ้งค่าใช้จ่ายก่อนนะครับว่าเท่าไหร่นะครับบางทีเป็นแค่ code error ครับลบ reset ก็ว่าหายนะครับหรือถ้าจะทำด้วย manual ด้วยตัวท่านเองนะครับก็ถอดขั้วแบตเตอรี่ reset ทิ้งไว้สัก 5 นาทีนะครับแต่ปัญหาของการถอดขั้วแบตเตอรี่ reset เนี่ยมันจะมีค่าหน่วยความจำของวิทยุ กล้องมองหลัง กระจกไฟฟ้านะครับมันจะไปรวมกันด้วยเพราะนั้นเวลาท่านถอดขั้วแบต reset ไฟที่โชว์ขึ้นอาจจะดับจริงครับแต่ว่ากระจกไฟฟ้าก็ไม่สามารถเปิด auto ได้ท่านก็ต้องไปตั้งระบบไฟฟ้าใหม่ ระบบของหน่วยความจำของสถานีวิทยุที่ท่านบันทึกไว้ก็ถูกลบไปหน่วยความจำของกล้องบันทึกมองหลังเวลาถอยในรุ่นที่มีก็อาจจะหายไปต้องอาจจะตั้งค่าใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีคร่าวๆอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าจำไม่ได้ว่าคุยอะไรกับช่างดลไปบ้างสามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับทางเพจ Facebook ช่างดล Master Car และหรือใน YouTube ช่างดล Master Car ได้เลยนะครับมี ย้อนหลังมีคลิปย้อนหลังให้ดูนะครับ เบื้องต้นเช็คตามนี้ก่อนครับ
ที่และอาการกระตุกอีกอย่างครับเกียร์
เกียร์กระตุกใช่ไหมครับ
ใช่
รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ที่เป็น เกียร์พิเศษนะครับเป็น dual เขาเรียก dual clutch นะครับเป็นเกียร์รุ่นพิเศษเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอาการกระตุกเนี่ยจริงๆแล้วตัว Fiesta เนี่ยเขาจะเป็น จริงๆมีเคลมเยอะมากนะแล้วตอนนี้ทาง Ford เขาก็ขยาย warranty ไปนะเป็น10 ปีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
เกมปีหรือว่าไง
เขาขยายการรับประกันของระบบเกียร์อัตโนมัติไปแต่ท่านต้องเข้าศูนย์ตามระยะนะที่เขากำหนดนะครับ นะ
อ๋อครับ
เกียร์อาการกระตุกเนี่ยมันตอบยากนะ <laughs> มันต้องเอาไปเช็คก่อนฮะถ้าอยู่ในประกันที่เขาขยายไว้เนี่ยท่านก็สามารถปรึกษาเขาได้เลยบางทีน้ำมันเกียร์ขาด
ครับเลย อันนี้ไม่มีประกันแล้ว
บางทีน้ำมันเกียร์ขาดนะครับบางที ตัว solenoid มีปัญหาบางทีชุด dump ของหม้อคลัตช์มีปัญหานะครับองค์ประกอบภาพรวมบางทีตัว Snake Link หรือสายพานโซ่มีปัญหาก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการกระตุกได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่ใน warranty ของ Ford เขาที่เขาขยายเวลาให้กับผู้ใช้รถ Ford Fiesta นะครับ